สวัสดีค่ะ มาค่ะกินข้าว วันนี้พี่จอยกินข้าวกับสตอหมกนะคะ สตอย่างไฟ แล้วก็มีห่อหมกปลาช่อนนะคะ แล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็นี่มีนี่เลยค่ะ ดอกแคลวกค่ะ ดอกแคลวกจิ้มอร่อยมากเลยค่ะและนี้ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นยอดผักน้ำนะคะ บ้านน้องๆเรียกอะไรกันพี่จอยไม่บอกหน่อยนะคะเม้นบอกมาหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นยอดผักกูดจ้า แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือลวก มาจ้า กินข้าวนะคะ วันน่ะข้าวหยิบไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะคะข้าวแจก แต่ก็ อร่อยดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกัน ห่อหมกปลาช่อน มาจ้า <laughs> ไม่ไก่ไม่ค่อยติดมือ ช่วงกาว อร่อยค่ะแต่ว่าอร่อย ดอกเคนะคะ อร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อุ้ยเฟด มาค่ะ อุ้ยข้าวหกเลย อันนี้เป็นยอดผักน้ำนะคะน้องๆ
นะ
ยาร่วงเอาไหมครับ
ล้างไหมยัง
ล้างเลย
อีกตัวละ
เดี๋ยวมา
เออไม่บอกอยู่นี่
แล้วก็บอก สี่ดอก
อีบอกอยู่แต่เสียงไม่อยากให้เจ้ากอง
ไม่เก้า อร่อยมากเลย
เนี่ยสุดยอด
เติมปีกตัวละเอียดอร่อย พ่อมกป่าชวนได้หน่อไม้ด้วยนะคะ อร่อย ใส่ใบชาพลูเดี๋ยวละป้า เอา เด้งกลางนี่มือใจ มาจ้า
น่าเห็นป้าจุ
อร่อยมากเลยนี่
โอเค
ดูแกง
ตึงไม่รักโอเคนะครับ
ตึงไม่รัก
โอ้ยอย่ามามั่วนะ
ตึงไม่รักแก
โบ๊กปะ
พูดออกมาเลย มันปุ๊บ ไม่มาเลยปอน เอาพริก หยิบไม่ติดเลย
ไอ้อุ้งวันนี้ช่วยเลยไอ้ก้าว
ยังไม่รู้เจ็บ
กลืนแมวกลืนจอบเข้าไปเล็ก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 ข้างโคไป
ยังไม่รู้เจ็บ
อย่างควักหลานที่มาบ้านอยู่เลยนะคะมันไม่ย่อย
ไม่แบบน้ำไหมไปน้ำไหมเอาน้ำเลย
อืม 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 อืม
ไม่แม่พอโต มก
โอ้ย
ควักดิ หรอมกควักดิ
หมกควัก เขาบอกว่ามกควัก
อ๋อ
อืม
อืม
ด้วยเกลือมี ดำแบบใจ
ดำ
น้ำพริก
อร่อย ไม่ได้อ่ะ อืม
คืออะไร
ติจู อืมติ
ทิชชู่มาจริงหน่อยผมด้วย
อืม
ทิชชู่อะไรคืนอยู่ในห้องไม่ใช่
แม่มดนี่ใส่2 วันแล้วนะ
อยู่ที่ไหน
แม่มด เนี่ยนี่
อร่อยค่ะ มาจ้า อืม
จริง
อืม สุดยอด อืม
น้ำหอม
อืม อร่อย ตับหมกนี้นะคะ ย่างไฟไงพวกแบบเนี้ยอร่อยมากค่ะสตอหมกไฟนะคะอร่อยมากหอมมากๆเลยค่ะสตอ ช่วงนี้สตอแพงมากนะคะ ขวักละ15 บาทเลยค่ะนครศรีธรรมราชสวยๆนะคะ พี่จอยไม่ได้ขายนะคะถ้าตอสดจะมีแต่สตอดอง เพราะว่ามันแพงมากก่อนหน้านี้พี่จอยฝากขายฝัก5 บาทนี่ค่ะ ที่ถูกๆนะคะแต่ว่าถ้าน้องๆอยากได้ก็ทักมาค่ะเดี๋ยวพี่จอยหาให้ อร่อยมากเลย
งั้น พักน้ำมารับรองกันอะไร
เนี่ยยิบจ้ะพ่อ
มือซื้อดิ ว้าว ไปแล้วมันตอนนี้
เดี๋ยวไปจะบอกวิธีทำห่อหมกให้มั้งนะคะน้องๆปกติว่าน้องๆอยู่ตามบ้านว่างๆงานนะคะ น้องๆได้ช่วยได้ทำนะคะถึงอาเดี๋ยวผ่าค่ายตามบ้านก็อย่างดีค่ะ อันนี้เป็นห่อหมกปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะเดี๋ยวพี่จอยลงคลิปทำห่อหมกให้นะคะห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลาฝักถั่วอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้พี่จอยว่างสักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่จอยลงคลิปให้เผื่อที่น้องๆจะได้ทำแล้วก็สร้างรายได้ตัวเองพาไปขายตามบ้านแถวแถวบ้านแบบนี้ค่ะ อันนี้ประมาณ20 บาท20 25 30 บาทน้องๆขายได้นะคะ อร่อยค่ะ ผักน้ำนี่มันจะมียางหน่อยๆนะคะ
มีใหญ่มั้ย เยื่อใหญ่อะนะไม่มียาง มีเยื่อใหญ่ น้ำ
ถึงกับเธอทำไหม
เพื่อน <laughs> ทุกคนเนี้ย
ที่ไม่เพชรได้ร้อยลำจุบ
กินจนหมด อะไร
อร่อยมาก ไปจอยไปก่อนนะคะน้องๆ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำไปขายส้มตำโดนค่าแล้ว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
เนี่ยเจียเพื่อนจอย